หรือตัวแทนออกของไม่ได้เป็น เอ โอ การนำเข้า ผู้ที่จะทำพิธีการศุลกากรเรื่องถ่ายลำผ่านแดนเนี่ยถ้าไม่ได้เป็น เอ โอ นะจะต้องไปลงทะเบียนหรือจดทะเบียน นะฮะกับกรมศุลกากรหรือด่านศุลกากรทั้งนี้จะต้องวางเงินประกันนะฮะค้ำประกันธนาคารไว้ที่สองล้านบาท แต่ถ้าเป็น เอ โอ ไม่ต้องวาง จริงๆวางอยู่ก่อนนะเพราะ เอ โอ ก็มีค้ำประกันอยู่เท่าไหร่นะ ล้านเดียวนะครับ เอ โอ นี่ทำได้หลายอย่างแต่เสียล้านเดียวคุ้มหมดทุกอย่างแต่ถ้าถ่ายลำผ่านแดนนี่ ทำได้อย่างเดียวคือถ่ายลำผ่านแดนต้องวางสองล้านถ้าคนที่ไม่ได้เป็น เอ โอ นะครับ นี้ผมจะข้ามไปนะ คราวนี้ไปดูไอ้นั่นเลยดีกว่าแบบฟอร์มนะแบบฟอร์มที่ว่านี้ก็เรียกว่า ใบขนสินค้าถ่ายลำนะ นี่คือตัวอย่างของใบขนสินค้าถ่ายลำในชีตมีนะฮะในชีตในชีตผมมีไว้ให้เลยนะครับตัวอย่างซึ่งเป็นตัวอย่างของการถ่ายลำที่เกิดขึ้นเมื่อ มีนาคมปีห้าแปดนี่เองนะเห็นไหมเอกสารนี้ใหม่ สำหรับการถ่ายลำเนี่ยแบบฟอร์มตัวนี้คือแบบฟอร์มดั้งเดิมนะฮะตั้งแต่สองสี่หกเก้ามีมาตั้งแต่แรกไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเป็นแบบฟอร์มตั้งแต่ ท่าน สมบัตินะท่านอัครเลศนี่คือที่ปรึกษา อี พี ที ไอ ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วอายุหกสิบกว่าท่านทำงานอุปกรณ์ท่านก็เห็นใบนี้มาแล้วนะครับแสดงว่ามันมีมาก่อนที่ท่านเกิดด้วยซ้ำนะ ใบนี้นะคือใบขนสินค้าถ่ายลำคุณจะเห็นว่ามีแต่ชื่อเรือวันเรือเข้ามาจากไหนใครเป็นตัวแทนเรือนะชนิดสินค้าก็ไม่มีอะไรบอกปลาทูน่าแช่เย็นยงแข็งหนึ่งล็อตโนมาไม่มีราคาไม่มีค่าภาษีอากรนะเพราะว่ามันไม่เก็บเพราะถ้าคุณสามารถทำใบนี้ได้คุณไม่ต้องเสียภาษีอะไรเลยไม่ต้องวางเงินประกันไม่ต้องค้ำประกันแล้วนะครับ คนที่ทำผ่านพิธีการผ่านแดนก็คือ ถ่ายลำนะที่ถ่ายลำคือ บริษัท Orient Reefer Service อันนี้นะครับเป็นผู้ที่มาทำพิธีการถ่ายลำต้องไปจดทะเบียนนะอันนี้กันเอกสารแล้วก็มีคำร้องคำร้องขออันนั้นขอให้ท่านดูเองนะผมให้ดูเป็นเป็นแนวเป็นตัวอย่างว่าการทำใบขนถ่ายลำนี้มีเอกสารมามี Air Review หรือ บี แอล นี่ บี แอล บี แอล ตัวนี้เรียก To Bill of Lading คือผู้ผู้ขายในต่างประเทศ แล้วก็ ที่อยู่ในอินโดนีเซียนะครับผู้ขายอยู่ Japan ผู้ขายอยู่ Japan นะ ผู้ขายหรือผู้ส่งออกเนี่ยอยู่ Japan แล้วก็ จะส่งไปอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ via Bangkok via Bangkok คือผ่านประเทศไทยแล้วก็ไป ปลายทางอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับเป็นปลาทูน่า